โรมัน อบราโมวิช จากเด็กกำพร้าสู่อภิมหาเศรษฐี คอลัมน์ถามตอบรอบโลกวันนี้ เราได้รับคำถามจากคุณหนูแพร ที่ต้องการทราบประวัติของโรมัน อบราโมวิช เจ้าของทีมเชลซี ที่กำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ ซึ่งเราพร้อมที่จะช่วยตอบปัญหาให้กับทุกท่านเสมอ โรมัน อบราโมวิช มหาเศรษฐี พ่อค้าน้ำมันชาวรัสเซียผู้นี้เกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 1966 ที่เมืองซาราตอฟ ตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นสหภาพโซเวียต ซึ่งในเดือนมีนาคม 2005 ทางนิตยสาร ฟอร์บส์ได้จัดให้เขาเป็นชาวรัสเซียผู้ร่ำรวยที่สุดในโลก และเป็นผู้ที่ร่ำรวยลำดับที่ 21 ของโลก ด้วยทรัพย์สินที่คาดกันว่าน่าจะมีอยู่ 13,300 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยทุกคนที่ร่ำรวยกว่าเขานั้นมีอายุมากกว่าเขาทุกคน สิ่งที่ทำให้ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักภายนอกประเทศรัสเซีย คือ การที่เขาเข้าไปเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลเชลซีแห่งอังกฤษ และการที่เขาทุ่มเทเงินให้กับองค์กรของชาวยิว ทั้งที่อยู่ในอิสราเอลและที่อื่นๆ เนื่องจากเขามีเชื้อสายชาวยิว ในวัยเด็กอบราโมวิชต้องสูญเสียแม่เมื่ออายุได้เพียง 18 เดือน และเมื่ออายุได้เพียง 4 ปี ก็ต้องเสียพ่อไปจากอุบัติเหตุทำให้เขาต้องไปอยู่กับลุง ที่สาธารณรัฐปกครองตนเองโคมิ ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียในปัจจุบัน ท่ามกลางชีวิตยากลำบากในเวลาต่อมา เขาถูกเกณฑ์ให้เข้าเป็นทหารประจำกองกำลังภาคพื้นดินแห่งกองทัพโซเวียต หลังจากราชการแล้ว ในปี 1992 อบราโมวิชจึงเริ่มงานด้านการค้าเมื่อปี 1992 ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ชื่อโบริส เบเรซอฟสกี โดยในช่วงปี 1992 ถึง 1995 เขาได้ตั้งบริษัทขึ้นมาถึง 5 แห่งด้วยกัน โดยเขาจะทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางเป็นส่วนใหญ่ สาเหตุสำคัญที่ทำให้โรมัน อบราโมวิชร่ำรวยเป็นอย่างมากนั้น มาจากการที่เขาเข้าไปซื้อหุ้นในบริษัทของภาครัฐที่ถูกแปรรูปเป็นบริษัทเอกชน เมื่อช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 ในราคาที่แสนถูก ซึ่งผู้ที่คอยช่วยเหลือเขาก็คืออดีตประธานาธิบดีโบริส เยลซิน และโบริส เบเรซอฟสกี เพื่อนของเขานั่นเอง โดยเขาได้กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของซิเนฟ บริษัทค้าน้ำมันรายใหญ่และรูอัส บริษัทผู้ผลิตอลูมิเนียมอันดับสองของโลก นอกจากนั้น เขายังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อีกหลายบริษัท อย่างไรก็ตาม ในปี 2005 อบราโมวิชได้ขายหุ้นของเขาในซิบเนฟท์และรุสอัลออกไป สำหรับเส้นทางการเมืองของอบราโมวิชนั้น ในปี 1999 เขาได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาดูมาแห่งรัสเซีย โดยเขาเป็นสส.จากเขตปกครองตนเองชูคอตคาอันยากไร้ ดังนั้นเขาจึงเริ่มโครงการช่วยเหลือประชาชนที่นี่ โดยเฉพาะเด็กๆ จากนั้นในเดือนธันวาคม ปี 2000 เขาจึงได้รับเลือกให้เป็นผู้ว่าการแห่งชูคอตคา ซึ่งตัวเขาได้ทุ่มเงินหลายร้อยล้านเหรียญสหรัฐในการพัฒนาที่นี่ให้ดีขึ้น โดยสิ่งที่เขาได้ตอบแทนคือ การใช้ซูคอตคาเป็นที่เลี่ยงภาษีให้กับบริษัทซิบเนฟท์ และยังเข้ามาสำรวจขุดเจาะน้ำมัน แม้ว่าอบราโมวิชจะประกาศว่าเขาจะไม่ลงเลือกตั้งผู้ว่าการอีกครั้ง หลังจากที่เขาจะหมดวาระในปี 2005 แต่เนื่องจากประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูติน ได้แก้กฎหมายให้ยกเลิกการเลือกตั้งผู้ว่าในระดับภูมิภาคไป ทำให้ในวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2005 เขาจึงได้รับเลือกให้เป็นผู้ว่าการอีกสมัยหนึ่ง ในด้านวงการกีฬา เสี่ยรัสเซียคนนี้ได้เข้ามาซื้อสโมสรเชลซีไปเมื่อปี 2003 จนเขากลายเป็นคนดังไปในทันที และสื่อในอังกฤษต่างล้อเลียนทีมเชลซีในยุคของเขา ด้วยการเปลี่ยนทีมมาเป็น เชลสกี ซึ่งฟังดูเป็นภาษารัสเซีย ในปี 2004 เศรษฐีหมีขาวรายนี้ยังให้บริษัทซิบเนฟท์เข้าไปเป็นผู้สนับสนุนให้กับทีมฟุตบอล CSKA มอสโกเป็นเวลา 3 ปี ด้วยการทุ่มเงิน 58 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งหลายฝ่ายวิจารณ์ว่าการที่เขาทำเช่นนี้ เพราะเขาต้องการแก้คำครหาที่ว่าเป็นพวกไม่รักชาติเนื่องจากหนีไปซื้อทีมฟุตบอลชาติอื่น กระนั้นการได้เงินมาอุดหนุนครั้งนี้ทำให้ทีม CSKA มอสโกกลายเป็นแชมป์ยูฟ่าคัพไปได้ สร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมรัสเซียเพียงทีมเดียวที่สามารถชนะในรายการใหญ่ของยุโรปได้ ความจริงแล้ว ทางการรัสเซียได้ติดตามการทำผิดกฎหมายของอบราโมวิชมาโดยตลอด แต่มีข่าวลือกันว่าการที่เขาไม่เคยถูกลงโทษนั้นเป็นเพราะเขาได้รับการปกป้องจากอดีตประธานาธิบดีโบริส เยลซิน นอกจากนั้นการที่เขาขายหุ้น 72.663% ของซิบเนฟท์ให้กับบริษัทกาซพรอมของรัฐบาลรัสเซียเมื่อเดือนกันยายน ปี 2005 แสดงให้เห็นว่าเขายังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับปูติน ไม่เหมือนกับกรณีของ อภิมหาเศรษฐีอีกคนคือ มิฮาอิล โฮดอ กรณีของอภิมหาเศรษฐีอีกคนคือ มิฮาฮิล โฮดอร์คอฟสกี เจ้าของบริษัทน้ำมันยูคอส ที่ถูกทางการสั่งจำคุก 9 ปี ข้อหาเลี่ยงภาษีโดยเชื่อกันว่าการต้องติดคุกครั้งนี้เป็นเพราะเขาไม่ยอมร่วมมือกับวลาดิมีร์ ปูตินนั่นเอง